ไหนยังไง
<laughs> ไม่ผมผมไม่มีสเปคหรอกก็แค่แบบแค่เราคุยรู้เรื่องก็โอเคแล้วล่ะอือฮึ
ค่ะ อืมด้านนู้นคุยไม่รู้เรื่องด้านนี้คุยรู้เรื่องนะคะ
โอ้โหก็ดูดีบ้าบอข่อยพ่อขนาดนี้
เอ ออย่างนี้เอาน้องบี้ถือว่าอยู่ในวงการนี่โอ้โหคุยคุยกันมานี่ก็สิบปีได้แล้วมั้ง
สิบปีแล้วครับผม
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างต้องย้อนถามไปว่าจำวันที่ขึ้นคอนเสิร์ตครั้งแรกได้ไหม
ครั้งแรกหลังจากจบจากบ้านเดอะสตาร์ใช่ไหม
อ๋อ
เราก็มีอะไรมีแบบการไปออกที่วิทยุแล้วก็คือโอ้ยมีภาพด้วยใช่ไหม
เนี่ย
ค่ะ
เนี่ยเจ็ดสีคอนเสิร์ตน้องบี้
เออใช่ใช่
ดูคนสิคนเยอะมาก
อุ้ยหน้าไม่หน้าไม่ค่อยต่างกันเลยนะวันนั้นเนี่ย
โอ้ใช่นะไม่
แต่ว่าในความรู้สึกคือทุกครั้งจะมีความตื่นเต้น
ค่ะ
ขากางเกงที่เห็นว่ารีบๆแบบนี้นะ
เป็นไงฮะ
เออ
รีบๆแบบนี้
ทำไมทำไม
ค่ะ
ข้างในสั่น
จริงเหรอ
ใช่มือมือตื่นเต้นมากฮะแล้วก็มือสังเกตดีๆจะไม่มีใครรู้ว่ามือเราก็จะสั่นๆแบบเราตื่นเต้น
ตื่นเต้นเหรอ
ใช่เคยรู้สึกไหมร้องเพลงครั้งแรกเอามือไปไว้ที่ไหนเอาอะไรยังไงมีไหม
โอ้แรกๆเป็นเลยครับแรกๆก็คิดว่าเอ๊ะเราเราจะผาย
เป็นฮะ
เออ
เราจะเก็บ
เออ
เราจะล้วงกระเป๋าเราเกะกะจนอยากจะตัดแขนทิ้งดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
มันเกะกะไปหมดหน้าตัดทิ้งอ่า จริง
ณเวลานั้นนะนะ
ไม่ดีไม่ดีแต่นี่แหละโหน้องบี้มาขึ้นเจ็ดสีคอนเสิร์ตหลายครั้งคนเยอะทุกครั้งนะคะแต่ตัวเองก็บอกว่ายังตื่นเต้นทุกครั้ง
ครับ ครับ อยู่ที่ทุกวันนี้เนี่ยเวลาออกรายการที่เป็นรายการสดเนี่ยจะตื่นเต้นมากนะเพราะว่าสมมติเวลาเราไปออกงานทั่วๆไปเนี่ยที่รายการที่มันไม่สดเนี่ยคัดร้องผิดครับพี่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่ารายการที่เป็นงานแบบ
อืม โอ้ เอาไม่เป็นไร
entertain งานจ้างอะไรเงี้ยร้องไปร้องไปอ้าวร้องผิดไม่เป็นไรสนุกสนานไป
ค่ะ เออ เอาแล้วอย่างเนี้ยสนามข่าวบันเทิงนี่ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นสิครับ
มาตั้งแต่กี่โมงเมื่อเช้า
เมื่อเช้าเหรอ น่าจะมาสักเกือบเกือบเจ็ดโมงได้เจ็ดโมง
เกือบเจ็ดโมงเช้าคุณผู้ชม
นี่ คุณบี้แต่ว่าการตื่นเต้นเป็นเรื่องปกติแหละเพราะว่าคนหลับส่วนใหญ่เขาไม่เต้นกัน
เออใช่คนหลับก็จะ
คนตื่นถึงจะเต้น
ต้องตื่นก่อน
ตื่นเต้น แล้วคุณต้องเป็นคนที่มีความฝันแน่ๆเลยอ่ะ
อะไรฮะมีความฝัน
เพราะว่าคุณหลับอยู่บ่อยๆ
ใช่ค่ะมีอะไรต่อไหมคะ
โอ๊ย น้องบี้พี่ก็ช่วยไม่ได้แล้ว
บ้าแล้ว คนละทางเลย
เอา
เอาคนละทาง
ถามหน่อยท่าทางการเต้นเนี่ยแม้ว่าจะตื่นเต้นนะแต่อยู่บน
ค่ะ
ครับ
เวทีน้องบี้เต้นกระจายเลยสอนพี่เป๊กกี้เต้นหน่อยได้ไหม
ครับ
โอ้อยากให้สอนมากเลยเพราะว่าต้องบอกเลยเป๊กเป็นแฟนคลับของคุณบี้มาก
เออ
เป็น
เป็นแฟนคลับเป็นแฟนคลับ
เอาท่าง่ายๆก็แล้วกันอย่างท่าท่าเมื่อกี้ที่ได้
ท่าง่ายๆท่าง่าย
อ่ะถ้าเมื่อกี้
โชว์ไป I need somebody ถือว่าเป็น
ๆเออเออเออ
ท่านี้คืออยู่ในที่ว่าการอำเภอนะเพราะว่าเป็นท่าแจ้งเกิดของผมนะในใครแย่งเล่นมุก
อ๋อ แฟนคลับรู้ทางรู้ทาง ด้วยกัน
อยากตบมุกก็ปูเองสิ
นี่เขาวางเป็นพื้นปาเก้เลยมาแย่งของเขาได้ไง
อ่ะ
เอางี้เพลงเมื่อกี้นี้ I need somebody ที่เป๊กเต้นอยู่เลยนะ I need somebody love อย่างนี้ถูกไหมฮะ
ครับ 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 อ่าท่ามันเยอะไป
อ๋อเยอะไป
เออเยอะไป
ขอแค่หัวใจก็พอคราวนี้
หัวใจ
ยังไง
มันมีมันมีเอ่อมันมีกฎอยู่นิดนึงครับคือหัวใจเนี่ยจะขนาดเท่ากับหน้าอกคนเรา
ก็พอ ค่ะ อ๋อ
ถ้ากับคุณหน้าอกถ้ากาดวะถ้าเกิดคุณหน้าอกใหญ่
อืม
เอาไปเลยแบบนี้
เออ
แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าเออฉันพอมีพอกินเล็กๆก็ประมาณนี้ก็แล้วกัน
เล็ก
เออ
อ่ะเรามาวัดดูว่าเขาอยากจะไซส์ไหนดี
ๆพี่เป๊กพี่เป๊กยังไงพี่เป๊ก
หนึ่งสองสาม love
โอ้โหแทบมองไม่เห็นโอ้โหตอนนี้ไปขดอยู่อีกไปม้วนอยู่อีก
อยากดูด้านนี้บ้างนะฮะ
อ่าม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 า
หนึ่งสองสาม love โอ้โห
อันนั้นหัวใจคุณหรือเขาหลวงจังหวัด ใหญ่ไป
ครับ
แหม
นี่
แต่เมื่อครู่นะโอ้โหแฟนคลับหลายคนเต้นได้เต้นตาม
เล่น
ค่ะ
มือหนึ่งนะคะอัดคลิปอีกมือหนึ่งทำตาม
ตาม อ่า
แล้วคือตลอดเวลา
นี่ขนาด เป็นเวอร์ชั่นนั่งนะ
อ่า
เออ
นี่ถ้าเกิดคุณให้โอกาสเขายืนนี่เขาวิ่งรอบประตูเลย
ค่ะ วิ่งรอบเลย
นี่ คุณบี้
งั้นนั่งดีแล้วแหละนั่งดีแล้ว
คุณบี้เนี่ยเขามีเพลงฮิตแบบเยอะมากจริงๆนะคะ
ครับ
มากมาย
ในวงการที่เขาอยู่มาสิบกว่าปีเนี่ย
จะเอาสิบปีถ้วนพอครับผม
เยอะสิบปีถ้วนพอนะโอ้จะจัดให้
สิบกว่าปี
ครับ
สิบปีถ้วน
สิบปีถ้วนมีหลายเพลง
ก็เลยเดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตพิเศษน้องบี้
จ้า
ค่ะ
ครับ
ความพิเศษของคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นยังไงเตรียมการยังไงแฟนๆจะได้เจออะไรบ้างคะ
ครับ ครับ คอนเสิร์ตชื่อว่า Love สิบ ปีไม่มีหยุดนะครับจัดขึ้นที่
ค่ะ
Royal Paragon Hall วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้นะครับ
สิบเอ็ดมิถุนายนนี้
คุณก็จะได้เห็นในเรื่องของ ความคิดถึงต่างๆที่หลายๆคนคิดถึงว่าสิบปีเนี่ยบี้ทำอะไรมาบ้างที่หลายคนคิดถึงท่าเต้น
ค่ะ โอ
บางคน้คิดถึงเพลง
อืม
บางคนคิดถึงละครบางคนคิดถึงแขกรับเชิญที่เคยร่วมงานกัน
เออ
ความคิดถึงต่างๆพวกนี้เราจะหยิบมาเซอร์ไพรส์ในคอนเสิร์ตแน่นอนนะ
ค่ะ
โอ้โห
ฮะแล้วก็ในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่หลายๆคนไม่เคยเห็นเราทำแต่เราอยากทำเราอยากทำเซอร์ไพรส์คนดูคุณก็จะได้เห็นในคอนเสิร์ตนี้อย่างแน่นอน
อือฮึ
น้องบี้ทำมาหลายอย่างยังมีอะไรที่ยังไม่ได้ทำแล้วจะมีเซอร์ไพรส์อีกด้วยเหรอเนี่ย
นั่นน่ะสิคะ
ใช่ครับผมว่าการเป็นพิธีกรช่องเจ็ดก็น่าสนใจเหมือนกัน
เออ
อิ
เออ
ว
เออบี้คะ
พิธีพิธีกรบันเทิงใช่ไหมคะ
แต่ว่ามันจะเช้ามากเลยนะคะเกรงว่าบี้จะไม่สะดวกอะค่ะแล้วก็ถ้าเกิดบี้มามันต้องมีคนออกอะค่ะเกรงใจคุณปุ้มเขา
เอ้ย ยังอ่านข่าวตลอดอยู่โต๊ะหนักด้วยมาได้
อ๋อเหรอเหรออ้าวงั้นเราก็จะอีกว่าตายแย่แล้วอ้าวคะคุณ
อืม อ้าวรายละเอียดคอนเสิร์ตนี้นะความสนุกสนานน้องบี้ใครสนใจจองบัตรยังไงได้บ้างคะ
ครับ ครับผมสามารถจองบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะวันนี้แล้วนะฮะเขาน่าจะเปิดประมาณสักสิบโมงสิบโมงนิดๆอะไรเงี้ยไทยทิคเก็ตวันนี้นะสามารถจองบัตรได้เลยครับผม
วันนี้ วันแรก
ค่ะ
วัน
สามารถ
รีบโทร
แรกเลย
เลย
นะเพราะว่าอะไรวันเดียวอัดหมดเลยนะคุณ
ใช่
ครับผมบัตรก็มีราคาตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทเนาะไปจนถึง สี่พัน แล้วก็ วี ไอ พี ห้าพันบาทครับผม
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อต้องถือว่าความพิเศษแบบนี้นะคะแฟนคลับของคุณบี้พลาดไม่ได้ความสนุกเต็มอิ่มอย่างแน่นอน
ครับ
โอ
นี่สอ้นท่าเต้นหน่อยสิสมมติใครซื้อบัตรแล้วอยากไปอย่างเงี้ยอย่างจังหวะหัวใจอย่างเงี้ยเขาจะ
จังหวะหัวใจ
เออเออเออ
ชอบเออ
ใช่ไหมเมื่อกี้
เออ
ใช่
เมื่อกี้หัวใจนี่เราเริ่มเป็นแบบนี้ใช่ไหมฮะ
อ่ะ
ค่ะ
จังหวะหัวใจก็คือหัวใจเหมือนกันแต่ว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งใช้มือเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ
ฟึบ ฟึบฟึบฟึบ
อ๋อ
สี่จังหวะ
นี่ทำได้ฟึบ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 นี
ฟึบฟึบ ฟึบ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 ฟึ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
่
บ
เยอะไปค่ะเยอะไปเยอะ
เยอะไปเหรอ
ก้อนเมฆ
เกินไป
อีกเพลงหนึ่ง
หรือว่า
นั่นจังหวะหัวใจหรือว่าปลาโลมา
อีกเพลงหนึ่งดิฉันชอบกลัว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 ที่ไหนนี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวอยากอยากอยากจะซ้อมด้วย
อ่ะสวัสดีครับ
โอ้ยรุ่น
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี้
ครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
รุ่น
ครับ
ครับ
นี้ไหวไหมพี่เบิร์ดอ่ะรุ่นนั้นรุ่นนั้น
สวัสดีครับผม
เพลงนี้กลัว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 ที่ไหน
รุ่นนั้นพี่สอนหน่อย เออ
โอ้โห
เกรงใจหน่อย
ใจธรรมดานี้ไม่
เดี๋ยวนะ
นะ
ยากเลย
มันจะยากอะเนี่ยเดี๋ยว
ไม่ยาก
ทำท่านี้สับเลยครับปึ๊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 บกลัวที่ไหน
มันยากตรงนี้แหละครับ
นี่เลยครับปึ๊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 บไม่ยากเอาเลยครับ
โอ้โห ทำไมผมทำแล้วน่าเกลียดวะ
ขอพี่ตึกก่อนแล้วกันนะครับสักสิบปี
ไม่ยาก
เอามาแล้วครับ
อาเชิญค่ะคุณ
เอา
มา
บี้
เลย
เออ
โอ้
เดี๋ยวนะคะคุณสจีคุณมาจากไหนดิฉันก็หวังของดิฉันอยู่คุณมาโชว์ดิฉันเลยอะ
ย จำได้จำได้สี่กันยาอายุครบสามสิบห้าจะ
อะไรอ่ะ
ครับ
แต่งงาน
ครับ พี่มีครอบครัวยังครับ
มีเมีย มีพ่อมีแม่มีทุกอย่างทำไมเหรอคะจะมาเป็นลูกเขยหรือยังไง
เออ
ว่าคุณจีโดนมุกนี้ไปสามวันติดกันแล้วนะคะ
อ่า
เรามายุ่งกับครอบครัวดิฉันเลยเอออ้าวสุดท้ายน้อง
น่ารักจังเลยอ่ะเนี่ยมีแม่แฟนคลับกันเยอะ
ฮะ
บี้พูดอะไรกับคนที่อยากจะมาติดตามคอนเสิร์ตของเราหรือว่าพูดอะไรถึงแฟนคลับของคุณบี้หน่อยวันนี้มากันแน่นเลยแล้วก็บางคนเนี่ยไม่ได้มาด้วย
ครับผมก็ฝากถึงคอนเสิร์ต Love สิบ ปีไม่มีหยุดด้วยเนาะเพราะว่าหลายๆคนคิดถึงนะครับไม่ได้จัดคอนเสิร์ตใหญ่มาประมาณสัก ห้า ปีแล้วเนาะตั้งแต่
โอ้
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตอนนี้ก็ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วนะครับครั้งนี้ก็เป็น
ค่ะ
Love สิบ ปีไม่มีหยุดการทำงานของผมตั้งแต่ สิบ ปีตั้งแต่เริ่มต้นถึงปัจจุบันเนี่ยไม่มีหยุดความสนุกความมันความซึ้งความเหงาอะไรมีเต็มมีครบ
อืมอืมอืม
อ่า
แล้วก็ไอสิ่งต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราจะยกไปบนเวที
อืม ค่ะ
Love สิบ ปีไม่มีหยุดให้ทุกคนไปชมกันครับ
เออรับรองสนุกแน่นอนนะคะกับน้องบี้สุกฤษฎิ์
โอ้น่าดูครับน่าดูฮะ
นี่
วันนี้ขอบคุณน้องบี้อย่างมากเลย
วันนี้เขาประกาศแล้วนะว่ารักบี้
รักบี้
อ๋อคุณอยากเล่นกีฬาใช่ไหม
อะไรนะคะ
คุณอยากเล่นกีฬา
รักบี้
ดิฉันไม่อยากเล่นกีฬาดิฉันอยากเดินทางไปเล่นมุกกับคุณทุกที่เลยค่ะ
โอ้
ขอบคุณมากนะ
เออ
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่ะ
ยินดีครับ
ครับขอบคุณมาก
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากครับ
ครับ
ค่
ขอบคุณมากครับ
ะ
ะ
นี่หมดเวลา